ขึ้นต้นมาอย่าง คนนี้จีวะ
สวัสดีพี่มัดนะคร
ไซัโยนารา
บ
กอจิกอจิกอจิ ไซโยนารา เปิดมาเจอฟิลเตอร์นักยามข้างมาก มังก่อน
ได้ขับรถที่ติ
ไก่เด้นอนอย่างเดียว
มึงมาอะไรฟอง3,000
ข้างหลังไม่ได้ใส่เมื่อก่อนมันใบเดียวกัน
คนละใบ
พี่
โอ๊ย แกล้งฉันเอาคือเนี่ย
พอเห็ดก็คือแหม่
มึง
28
เอาดีๆจริงจังแล้วของน้ำเราบอกเราเด้อ
2 2 8
อันนี้ก็ใบเดียวไหมดูนะถ้าจับอันนี้ไว้1 2 3 4 5 9 2 3บางดอก
บางดอกหอดบางดอก เอาบอสคือกันจะดอก
หนารถบ้าน
เห็นนั้นบอก
ไม่ได้ใส่
สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ
ครบเลย
มาโดนไป
อุ้ยเขารู้เรื่องปะนั่น เขาหอดว่า
ต่อไปผมก็จะแต่งหน้าให้ดูแล้วครับทุกคน ดูผมแต่งหน้านะครับ สวัสดีครับ แสดงที่ศรีสะเกษล้อแมนครับ ต่อไปผมจะแต่งหน้าแล้วนะครับ
เป็นหยังกับแป้งอันนี้หลายบ่วะ
ทุกคนว่าผมแต่งหน้าสวยไหม ผมแต่งหน้าสวยมากนะทุกคนตอนนี้ รอไหมครับ รอไหมครับ เสื้อครับ พอดีผมใส่เสื้อสีขาว ถ้าใส่เสื้อสีขาวไปเวลาแต่งหน้ามันจะเปื้อนคอ มันจะเลอะเครื่องแต่งหน้า ก็เลยได้ถอดใส่เสื้อกล้ามแต่งหน้า นี่เอาแบบนี้ก็ได้ สวัสดีครับ เราเป็นคนดังโด่ง เอ้าทำไม หากันหากันหากัน สวัสดีแอดมินบ้านทุกคนครับ สวัสดีแม่แม่พี่ๆในบ้านทุกคนนะครับ ผมจะแต่งหน้าแล้วครับ เฮ้ย ไม่ได้คิดนา ตัวนี้คิดนาติ
อุ้ยเราคือไผ่บายหน้านี่นะ
คือยังมันมาอยู่ล่าวแม่บ่ยังเกาะ
นักร้องนั่นเอง
บ่เที่ยนมักอีหยังที่ว่าเขามันเป็นติครับอันนี้เอาดีๆเลยนะครับ
ที่1 มกราโอ้โหวันที่1ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ น้องไม่ได้ไลฟ์เลยไม่รู้วัน
ถ้าใกล้ถึงวันเกิดใครนะครับผมก็ขออวยพรเลยนะครับผม ขอให้ฐานะรวยอารมณ์ดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้องห้องน้ำมีน้ำอุ่น หนุ่มญี่ปุ่นหลงรัก ซักปลั๊กไฟไม่ดูดล้างตูดก็สะอาด ขับรถปาดก็ไม่ชนนอนกลนก็หายเล่นไลก็ไม่กระตุกโดนปลุกก็ไม่ตื่น มีผื่นก็ไม่คันแปรงฟันก็สะอาดปราศจาก โรคประสาทก็ไม่เป็น <laughs>